Xpander Cross มีหนาว All New Honda BR-V ออปชั่นแน่น พี่ไทยคงชอบ All New Honda BR-V Generation ที่ สอง เปิดตัวในอินโดนีเซียเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด ผ่านสตรีมมิ่งออนไลน์ โดยรูปลักษณ์ภายนอกถอดแบบมาจากรถต้นแบบ Honda เอ็น เซเว่น เอ็กซ์ Concept ที่อวดโฉมไปหลายเดือนก่อน เอาเข้าจริงรายละเอียดต่างๆ มันต่างกันน้อยมากเลยครับ All New Honda BR-V โฉมที่ สอง ยังคงยืนยันใช้เครื่องยนต์ Double Overhead Camshaft ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร i-VTEC ให้กำลัง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้า เป็นเครื่องเดียวที่ติดตั้งลงใน Honda City Hatchback เวอร์ชันอินโดนีเซีย และแรงกว่า BR-V รุ่นเดิม จน Honda อินโดนีเซียเคลมว่า เป็นรถที่มีกำลังเครื่องแรงที่สุดในคลาสเดียวกัน รายละเอียดตัวถังกลับไม่ลงรายละเอียดมิลลิเมตรตัวถังอะไรมากนัก ทราบแค่เพียงว่ามันมีระยะความสูงจากพื้นดินถึงตัวรถสูงถึง สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร สูงกว่า เอส ยู วี พื้นฐานเก๋งหลายรุ่นเอามากๆ รูปลักษณ์ภายนอกจะเป็นการถอดแบบดีไซน์ Honda หลายๆ รุ่นมารวมกัน อาทิ กลิ่นอายด้านหน้าจะคล้าย Honda Breeze ในจีน เส้นกรอบกระจกทั้งหมดและดูคล้าย ซี อาร์ วี รุ่นปัจจุบันอยู่บ้าง ดีไซน์ไฟท้ายได้กลิ่นอายมาจาก City บ้างเป็นต้น ภายในห้องโดยสารจะใช้ชิ้นส่วนร่วมกับ Honda Amaze ในตลาดอินเดีย โดยเฉพาะแผงแดชบอร์ด แต่คันจริงทั้งคันต้องรอเปิดตัวเต็มอีกครั้งหนึ่ง ความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญก็คือการเพิ่มฟีเจอร์ความปลอดภัยอีกขั้นหนึ่ง ได้แก่ การติดตั้งถุงลมนิรภัย หก ใบ พร้อมระบบ Honda Lane Watch และติดตั้ง Honda Sensing อาทิ Adaptive Cruise Control ระบบช่วยป้องกันรถเปลี่ยนเลนโดยพลการ Lane Keeping Assistance ระบบเตือนและช่วยควบคุมเมื่อรถออกนอกช่องทางเดินรถ Road Departure Mitigation System with Lane Departure Warning ทั้งหมดนี้คือความเปลี่ยนแปลงที่น่าจะทำให้รถ เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งขนาดเดียวกันในตลาดอินโดนีเซียค่อนข้างสั่นสะเทือน เพราะถือว่า BR-V โฉมใหม่มีฟีเจอร์ที่เพิ่มมาจัดเต็มค่อนข้างมากในตลาดอินโดนีเซีย ซึ่งในนั้นก็ไม่ค่อยจะมีออปชันดีๆใส่มาเท่าไหร่นะ บวกกับความสดใหม่ของตัวรถ และแบรนด์ที่ค่อนข้าง strong ในตลาดอาเซียน ก็อาจจะทำให้คู่แข่งหนาวสั่นบ้าง แต่ทั้งนี้สิ่งที่พิสูจน์ยอดขายได้ดีก็คือ ความกว้างขวางของภายในห้องโดยสารว่าเบาะนั่งแถวสามเนี่ยจะนั่งสบายกว่าพวก Xpander Cross อะไรพวกนี้บ้างไหมนะครับ ข่าวดีคือ BR-V โฉมใหม่อาจทำราคาใกล้เคียงกับโฉมเดิม เพิ่มราคามาแค่นิดเดียว แต่ข่าวร้ายนะครับ คือชาวอินโดนีเซียรอรับรถคันแรกเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสอง นานมากๆ และชาวไทยอาจหมดสิทธิ์ที่จะใช้ BR-V โฉมใหม่ เนื่องจากแผนแรกแผนเดิมของ Honda Thailand จะไม่นำเข้า BR-V โฉมใหม่มาจำหน่ายในไทยแล้วครับ แต่ทั้งนี้ทุกสิ่งทุกอย่างอาจเปลี่ยนแปลงกันได้ทุกเมื่อ เราก็ขอไม่ฟันธงว่า BR-V จะนำเข้าหรือไม่เข้ามาไทย แต่ถ้าอยากได้ต้องซาวเสียงกันในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้ โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ